โอเคครับผมสวัสดีครับ ก็เมื่อสักครู่นี้ผมได้คุยกับพี่ที่อยู่ในพื้นที่นะครับผมก็ถือโอกาสสัมภาษณ์เลยแล้วกันเดี๋ยวมันจะเสียงานนะครับ เราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะเมื่อ 30 ปีก่อนนี่มันเป็นยังไงนะเมื่อกี้พี่เล่าให้ผมฟังผมก็สนใจนะเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้รู้ประวัติศาสตร์ของปราสาทตาเมืองทมแล้วก็ปราสาทตาควายพี่เขาก็อยู่ในพื้นที่มากี่ปีแล้วพี่สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับช่องจอนนี่แฟมิลี่ครับ
<laughs> ครับผม
ผม
เร็วขอติดไมค์เลยแล้วกันจะได้ง่าย
เดี๋ยวขอติดไมค์แป๊บหนึ่งครับ
โอเค
ก็พี่นะครับหรือว่าผมนะเคยอยู่บริเวณแถวนี้ตั้งแต่ปราสาท ตะควายเนาะตะควายนี่มันขึ้นตำบลแนงมุดอำเภอกาบเชิงแล้วก็ตอนหลังมานี่มาตั้งเป็นอำเภอพนมดงรัก
ครับ
เป็นกิ่งพนมรักก่อนแล้วมาเป็นอำเภอพนมรักส่วนชายแดนตอนนี้ก็จะมีปราสาท ตะควาย แล้วก็ปราสาทตะเมือนทมกลุ่มปราสาทตะเมือนทมมี3หลังคือหลังเล็กคือตะเมือนทมหลังกลาง ตะเมือนโต๊ดหลังแรกคือปราสาทใบกรีมและช่องตรงกลางก็คือเป็นช่องที่ ช่องเก่าแก่ที่ชาวบ้านขึ้นมาคือช่องทมอโดลภาษาเขมรของเรา
อ๋อ
แล้วก็ช่องจริงคือช่องกลางเราตั้งเป็นช่องกลางเป็นเขตอิทธิพลของเขมรเสรีส่วนตรงปราสาทตะเมือนทมตรงนี้เป็นเขต
อ๋อ
อิทธิพลของเขมรแดงเขมรแดงกับเขมรเสรีนี่ไม่ถูกกันแต่พอตอนหลังมาสหประชาชาติ
อ๋อ
มาไกลเกลี่ยให้ถูกกันแล้วก็ไล่ เวียดนามออกไป
ไม่ได้ออกไป
ก็ สหประชาชาติเลยเข้ามาควบคุมแต่ก่อนนี้เขมรที่อยู่แถวนี้จะไม่มีมาอยู่ที่โซนปราสาททั้งปราสาทตะควายแล้วก็ปราสาทตะเมือนจะมีแค่
อ๋อ หมายถึงว่า หมายถึงว่าทั้งชาวบ้านทั้งทหารไม่มีเลย
ไม่มีมาอยู่
อ๋อ
พวกนี้เขาจะอยู่ตามแนวชายแดนที่เราจับเป็นศูนย์โดยที่คนไทยเราให้เป็นที่พักพิงเฉยๆ
ที่พักพิงช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
อืม
ในฐานะมนุษยธรรม
ครับ
แต่ก่อนโซนตรงนี้เป็นเขต ของตชด.หรือว่าตำรวจตระเวนชายแดน
อืม
แต่พอตอนหลังมาปี 54 เนี้ย เกิด สถานทูตของไทยเราถูกเผาที่พนมเปญก็เลย จากที่กรมศิลป์มาบูรณะปราสาทตะเมือนแต่ก่อนปราสาทตะเมือนทั้งปราสาทตะควายและทั้งปราสาทตะเมือนจะมีต้นไทรคลุมไปหมด มีแต่คนไทยเราตชด.ของเรามาดูแลแต่พอตอนหลังมานี่หลังจากที่ อบต.ตะเมียงโซนของปราสาทตะเมือนทมนี่อยู่ในตำบลตะเมียงส่วนของตะควายอยู่ที่ตำบลบักไดอำเภอพนมดงรัก ก็ปราสาทตะเมือนนี้จะมีการจัดงานช่วงวันที่ 12 เดือนเมษาตอนแรกเนี่ยเราจะให้เขมรขึ้นมาปีแรกๆเนี่ยเขมรขึ้นมา10,000 คนปีที่ 2ที่3มันขึ้นมาเป็น
โอ้
20,000 30,000 เราก็เลย
อ๋อ เยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่เราก็เลยระงับไม่ให้มันมาขึ้นตอนแรกมันจะมีทำเป็นรั้วประตูทางเข้าก็จะปั๊มตอนหลังมาก็จะนับคนเพื่อที่จะเช็คว่าเขมรมันมีเท่าไหร่เราให้ตอนแรกเนี่ยเราให้เขาขึ้นมาเที่ยวเลยตัวปราสาทมานะ
อ๋อ อ๋อขึ้นมาเลยมาตรงนี้ได้เลย
เนี่ย เลยมาตรงนี้จนถึงปราสาทหลังเล็กหลังกลาง
อ๋อ โอ้ไปหลังเล็กด้วย
พอมีปัญหากันหลังปี 54 มาเขมรมันรู้ว่าปราสาทตรงไหนไหนมันก็เลยเอาหลักไปปักที่ นู่นที่ปราสาทหลังกลางปราสาทตะเมือนโตแต่ตรงที่เป็นนโรคยาสารครับ
อ๋อ เออ อ่าครับเอาหลักไปปักไว้
ส่วนของเราจริงๆแล้วนู่นมันอยู่ข้างล่างแต่ก่อนไม่เคยมีเขมรมาเพ่นพ่านหรอกครับ
อ๋อ
มีแต่ตชดเราอยู่ตอนหลังมาก็ ทางการก็เลยให้ตชดออกแล้วก็ให้ทางทหารมาควบคุมเพื่อมันเป็นความมั่นคงแล้วก็
เอาเดี๋ยวผมขอแทรกนิดนึงเอาเท่าที่จำได้ว่าเขาเริ่มขึ้นมาจริงๆจังๆเมื่อประมาณไหนประมาณกี่ปีที่แล้วที่เริ่มเห็นเลยอะครับผม
มันหลังป
ที่เขาขึ้นมา
ี ห้า มันจำไม่ได้หรอกเพราะว่า
หลังยังไงก็
มันจัดทุกปีน่ะ
ประมาณ ประมาณหลังปี54หลังปี 55กว่าขึ้นมาเลย
ประมาณนั้นพอมันเขมรเริ่มขึ้นมาเยอะมาท่องเที่ยวมาเที่ยว
ประมาณนั้น
วันจัดงานเยี่ยมเยือนเดือนเมษาวันที่12เมษาเราก็เลยระงับ
ครับ
ไม่ให้ขึ้นแล้วเราไม่จัดงานแล้วเราจัดแต่เฉพาะคนไทยของเราไม่ให้เขมรมาร่วมแล้ว
อ๋อ อืม อืม
เพราะว่าเขมร ช่วงที่สมัยอยู่ตามศูนย์อพยพเองก็จะมีพวกทหารที่มันนอกคอกมันขึ้นมาปล้นเรามันขึ้นมาขายวัตถุสงครามมันขึ้นมา จับคนเรียกไทยมันขโมยมอเตอร์ไซค์มันขโมยรถมันขายพวกไม้เลื่อยไม้อะไรมาขาย
โอ้เถื่อนนะเนี่ย
มันสร้างความเดือดร้อนให้เรามันเถื่อนป่าเถื่อน
เออเออ เออ
เราก็เลยไล่ลงไปครับเนี่ยนั่นคือคร่าวๆต้องกำจัดมันออกไม่งั้นบ้านเราก็จะ
ครับ อ๋อ
ไม่สงบสุขเนี่ย
ครับ
พอตอนหลังมา หลังจากที่ทางการ มันมีข้อตกลงกันก็เลยเริ่มมีมาเข้า เวรคู่นี่แค่อันนี้คร่าวๆครับ
อ๋อ อ่า ไอ เมื่อก่อนเนี่ยบอกว่ามันมีการจำกัดจำนวนคนของทหารขึ้นมาไหมฮะ หรือชาวบ้านหรืออะไรที่ขึ้นมานะเมื่อก่อนได้ จำกัดจำนวนไหมหรือว่ามาเท่าไหร่ก็ได้
ตอนที่สมัยที่มาเที่ยว
อ่า
ขึ้นมาเท่าไหร่ก็ได้แต่เรานับไงเรานับ
อ๋อเรานับ
เรานับแน่คนนับเลยครับ
เราเป็นคนนับเลย <laughs> เออ
คนนับเลย คนนับเลยทุกปีทุกปีเพราะว่า
อ๋อ
เราจะอยู่นานเราจะเปิดสมมติว่าเปิดตั้งแต่2 โมงเช้าแล้วก็ประมาณสักบ่าย 3ก็ให้เขากลับเพราะว่าเราจะปิดงานเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่จะมารวมตัว จัดงานบริเวณนี้จะมีทั้งมวยจะมีทั้งอะไรให้ดูเงี้ย
ครับ
ประกวดนางงามจัดมวยจัดงานจัดนางงามเขมรนางงามไทยมาด้วยกันเงี้ยเหมือนนางสงกรานต์เพราะมันจัดวันที่12เดือนเมษาครับ
อ๋อ อ๋อครับ
แต่ตอนหลังมาเราไม่จัดแล้ว
แสดงว่าปัจจุบันนี้เขมรไม่สามารถมาตรงนี้ได้แล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเคยมาได้
และ ถูกต้องตอนนี้เราให้เข้ามาแค่ในตัวปราสาท
อ๋อตอนนี้ไม่ได้แล้ว ในตัวปราสาทเกินบริเวณนี้มาไม่ได้แล้ว
ใช่เรา ไม่ให้เข้าแล้วแต่ก่อนที่เราให้เข้ามาเพราะว่าถือว่ามาจัดงานเหมือนจัดงาน
อ๋อ
ประสานสัมพันธ์สองประเทศด้วยกัน
ครับ
นะเพราะว่ามันเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าเพราะแต่ก่อนนี้จะเปิดช่องกลางแต่ช่องกลางไม่เปิดเพราะว่ามันไปเปิดช่องจอมเพราะว่าเมืองที่รองรับ ระหว่างช่องทางอ่ะของเขตโซนตรงนี้เองอ่ะมันไม่มีเมืองใหญ่ แต่ทางช่องจอมมันมีจังหวัดสุรินทร์รองรับอยู่แล้วก็มันอยู่ใกล้ที่จังหวัดสำโรงหรือดอนมีชัยแล้วก็เสียมเรียบของเขมรอยู่
ครับ
ตรงนี้ก็เลยไม่ได้เปิดช่องทางแต่เขมรนะเขาทำทางสี่เลนขึ้นมาทั้งหมดแล้วแหละตรงไหนที่มีช่องทางเขาจะทำทางขึ้นมาจ่อเลย
ครับ
แล้วเลียบชายแดนเขาก็จะมีทางลาดยางด้านล่างด้านล่างภูเขานี่เราเท่ากับอยู่บนภูเขา
อ๋อ
ส่วนเขาก็จะอยู่เป็น ข้างล่างเลย
ครับ
เองนูเขมรลือกีนูเขมรกรอมเนี่ย
ครับแล้วถามหน่อยว่าความเจริญถนนเข้ามาบนปราสาทของไทยเราเนี่ยดูแล้วว่าเจริญอยากรู้ว่าตรงฝั่งของเขมรตรงที่เดินเข้ามาเนี่ยมันเป็นถนนแบบไหนแบบนี้ไหม
มันเป็นทางเดินมันเป็นทางเดินทางแบบนี้อ่ะเดินขึ้นมาเนี่ย
ดีแบบนี้ไหม ทางแบบนี้เลย อ๋อแสดงว่าไม่ยังไม่ดีเท่าเรา
แต่ข้างล่างเขามีลาดยางนะ
อ๋อข้างหน้าเขาเป็นลาดยางเหมือนกันอ๋อข้างหน้าเขามีลาดยาง
ด้านล่างเขามีลาดยางเขามีลาดยางมีลาดยางเพราะว่าทางสายหกที่เลยจากปราสาท ตะเมือนทมไปอ่ะมันก็จะเป็นเขตของ บ้านกวดบุรีรัมย์ตรงจุบกะกีหรือสายตะกูสายหกน่ะมันเป็นคาสิโน ทีนี้ก็จะมีรถคนไทยเราที่ทำรถตู้สมัยตอนที่มันเปิดไปเล่นคาสิโนได้ก็จะลงทางช่องจอมแล้วก็จะย้อนเอา นักพนันทั้งหลายมาเล่นที่สายหก
อ๋อ
นี่ส่วนสายหกนี้จะไม่มีตมอยู่จะให้แค่คนในพื้นที่ อำเภอบ้านกวดนะเข้าไปเล่นการพนันได้
ครับ
ส่วนอำเภออื่นเข้าไปไม่ได้
อืมเสียดาย
คร่าวๆคร่าวๆคือแบบนี้ แต่ถ้าบางคนถ้าเขาไปเยี่ยมญาติคนไทยที่มีญาติพี่น้องเป็นเขมรเขาก็จะลงทางช่องจอมถ้าขึ้นมาก็ขึ้นมาทางสายหกแล้วก็จะย้อนไปตีพาดที่
อ่ะ
ช่องจอมเนี่ยเพราะว่ามันและทางมันใกล้
อ๋อมันใกล้กว่า
ถ้าเราเดินทางมา150กิโลจากช่องจอมมาที่นี่นะ
อ่าครับ
แต่ถ้าเราขึ้นตรงนี้เลยเนี่ยมันแค่20กิโลมันใกล้ๆ
อ๋อโอ้ห่างกันเลยอ่ะสุดท้ายอ่า รูปแบบของการบริหารจัดการเมื่อก่อนของที่นี่กับปราสาทตาควายเหมือนกันไหมพี่
ตาควายนะ
ตาควายเป็นยังไง
มันชันทางมันชัน
อืม
ทางมันชันแล้วทางที่มันขึ้นมาตอนนี้เป็นทางมาจากที่คนไทยเราน่ะลงไปสัมปทานไม้แล้วก็ตรงช่องกลางนั้นมันเป็นช่องทางเก่าแก่ตั้งแต่สมัยโบราณที่ขึ้นมา ที่เขมรขึ้นมาเขมรต่ำขึ้นมาหาเขมรสูงคือประเทศไทยของเรา
ครับ
ก็จะขึ้นตรงนั้นแล้วก็จะทำทางขึ้นไปที่ตัวปราสาท
อืมจะ
ก็จะอันนั้นทางปราสาทก็จะเข้าเจ้าหน้าที่ทหารก็จะเข้า เวรคู่กันเหมือนกันตัวปราสาทก็จะแบ่งคนละครึ่งแต่จริงๆ
เหมือนกัน
ถ้าพูดตามความจริงมันอยู่
ตามความจริงของไทยไหม
บนที่สูงมันไม่น่าจะเป็นของเขมรไปได้เลยครับเพราะแต่ก่อนไม่เคยมีเขมรเข้ามาเพราะว่าสมัยแต่ก่อนก็จะมีพวก เมียผู้ว่าพวกรองผู้ว่าพวกว่าก็เดินป่าเดินดงทางไปปราสาทตะควายทางเล็กๆแต่ก่อนไม่มีทาง
อืม
เดินทุลักทุเลคุณหญิงคุณนายมาบางทีก็เดินกระโปรง
ครับ คุณนาย อ่า
สะดุดหินก็ล้มระเนระนาดเหมือนกันสมัยแต่ก่อนเนี่ยครับเนี่ย
เออเออ อ่า
ก็เดินมาผมก็เดินก็ไปทำทางขึ้นไปก็
<laughs>
ไปเลื่อยไม้ไปทำทางสะพานหน้าฝนมันขาดก็มาทำใหม่เพื่อที่จะขึ้นไปดูปราสาทไม่มีเขมรมาอยู่แต่ก่อน
อ๋อครับ
มีแต่คนไทยเราเข้าไปดู
อ่านี่ไงครับทุกท่าน ก็อ่ะโอเคเดี๋ยวให้พี่เขาจะได้เดินไปทำงานนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมสำหรับข้อมูลครับผม
ครับครับครับ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมนี่นะครับขออนุญาต อ้าวนะครับเดี๋ยว อันนี้เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวจะพาทุกท่านดูบรรยากาศทางโน้นนิดนึงแล้วกันอาหารมานะครับก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับผมก็เป็นการ ยืนยันว่าแน่นอนครับผมว่าเป็นของไทยเราเพราะว่าถ้าจะบอกว่าเป็นของเขมรเนี่ยเขมรเขาก็ต้องมาดูแลตั้งแต่แรกๆเลยนะครับตั้งแต่ยุคแรกแต่ในยุคแรกมันไม่มีเขมรมาอยู่มันเป็นไทยเรามาอยู่แสดงว่ามันก็ต้องเป็นของเราสิใช่ไหมล่ะหมายความว่าถ้าเป็นของเขาเขาก็ต้องมาอยู่ดูแลเอาตั้งแต่แรก มันคือมันวิเคราะห์กันง่ายๆนะครับ โอเค นะครับผมก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้ต่อกันคลิปหน้านะครับผมเผื่อเจอใครอีกเดี๋ยวให้สัมภาษณ์ว่ากันใครที่ชื่นชอบนะครับผมคลิปที่ผมมาทำข่าวที่นี่นะครับก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์นะครับฝากสนับสนุนช่องนะครับผมเบอร์โทรผมนะครับผม 0893926356 เป็นเบอร์ไลน์นะครับก็ add ไลน์มาสอบถามหรือให้ข้อมูลข่าวสารกับผมได้นะครับผมก็จะได้เล่าให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟังหรือท่านใดจะสนับสนุนก็ส่งสติ๊กเกอร์ซุปเปอร์สติ๊กเกอร์ในระบบของ YouTube ได้หรือจะโอนเป็นเบอร์พร้อมเพย์ผมก็เบอร์ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมฝากสนับสนุนด้วยนะครับเพราะว่าผมก็มาอยู่หลายวันนะครับผมอยากมาอยู่นานๆนะอยากมาอยู่ตลอดแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ